โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้ สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่
โรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านกองแปม ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคารได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันโรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคารมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก คน มีนายถาปนานิตคำหาร เป็นผู้อำนวยการ และนายนิธิทองทองเหลา เป็นรองผู้อำนวยการ ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคารได้มีการดำเนินการโรงเรียนดีประจำตำบล ดังนี้ ด้านผู้เรียน นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม จริยธรรม และมองเห็นคุณค่าของทรัพยากร นักเรียนเป็นคนเก่ง รวมทั้งมีความรู้เรื่องการอาชีพ และสุขภาวะที่ดี ตลอดจนการใฝ่เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ หนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสอง ไซคิดอะไรให้ส่วนรวม ด้านครู ครูและบุคลากรมีความมุ่งมั่น ศรัทธา และประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างในการทำความดี ประพฤติตนต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน อย่างเป็นกัลยาณมิตร มีความรักเมตตาต่อศิษย์ มีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีทักษะและการจัดการเรียนรู้ การใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการออกแบบการสอนเพื่อให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล สอดคล้องกับภูมิสังคม รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรและนักเรียน ในการดำรงชีวิตในพื้นฐานความพอเพียง มีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ บริหารแบบมีส่วนร่วม ทั้งยังมีการจัดการบริหารที่ดี มีระบบป้องกันคุณภาพภายในทางการศึกษาที่ดี และการนิเทศในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบ ร่มรื่นปลอดภัย เอื้อในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรรวมถึงผู้เรียน มีการแบ่งปันสามัคคี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กัน ในส่วนพื้นที่บริเวณข้างหอประชุม ผู้อำนวยการได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ได้จัดแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงขึ้น โดยการร่วมมือร่วมใจของครูและนักเรียน ทำให้โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตร รวมถึงมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในท้องถิ่น ปลอดภัยจากสารเสพติด และอบายมุขทั้งปวง จากการทำงานอย่างทุ่มเท จึงส่งผลให้โรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคาร ได้มีอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่มีการพัฒนาไปในด้านที่ดี ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา โดยการบริหารแบบภาคีสี่ฝ่าย ส่งเสริมให้คนในชุมชนเข้ามาบริหารสถานศึกษา โดยการเป็นวิทยากรที่นำความรู้เฉพาะด้าน สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน มีส่วนในการบริหารและจัดการในการศึกษาอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความเป็นครูที่มีอุดมการณ์ มีจิตวิญญาณ ที่เปี่ยมด้วยความเป็นครู มีจิตใจที่รักในวิชาชีพครู ทำให้มีส่วนอย่างยิ่งในการผลักดันให้สถานศึกษามุ่งสู่ความสำเร็จ มีความพร้อมที่จะพาลูกศิษย์ไปถึงฝั่งได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นบุคคลที่ดีในสังคมสืบไป
กีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล